โอเค ลงฟันมันอีกทีนึงเพื่อความสะใจมาตากล้องเข้ามา หลวงพ่อมาแล้ว อนันตปัจจยาตปัจเตเทนาตปัจจเยปฏิเทเทเดผีร้ายจงออกไป อย่าได้อยู่ในนี้ ดื้อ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 
Freezing Freezing ป่ะไม่ใช่อันนั้นมันควันพี่
ดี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  ไปเอาหลวง
จ้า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 
หลวงพ่ออยู่ตรงนี้เดี๋ยวหลวงพ่อจัดการมัน เอาเราวางสมุดเลยใช่ไหมนี่สรุป
จ้า วางแล้วจ้า
อ้าวได้อีนี่ด้วยอ่ะ
ตรงเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเทกูแล้วเฮ้ย เย็ดลูก
อ้าว อ้าวพี่เข้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เยี่ยมีเด็ก
เออเดินเข้าไปเฉย
ไอ้ what the fuck หลวงพ่อโดนแล้วว่ะหลวงพ่อโดนแล้ว เฮ้ยหลวงพ่อโดนแล้ว
เอ้ามันเปิดไฟอ่ะ
คุณต้นรอบนี้โดนแน่
เออ
บอกเลย
เออหลวงพ่อโดนแล้ว
โหดูมันขึ้นเลย